สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูเหมยจะมาสอนการเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ วิธีการของเรานะคะ เราจะใช้การหารช่วยในการหานะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ หลักการเลยเริ่มต้นเลยก็คือ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาตัวส่วนเดิมอะเลขอะไรเอามาใส่ก่อนเลยทั้ง 3 ข้อเลย อ่ะข้อ 1 ส่วนเลขอะไร 4 ก็ใส่ไปเลย ข้อ 2 ก็ส่วนเลข 2 ข้อ 3 ก็ส่วนด้วยเลข 5 นะคะ ใส่ไปเลยรอไปเลย ตัวส่วนเลขเดิมรอเลยนะคะ และข้างบนน่ะ และข้างหน้าหายังไงล่ะ วิธีการให้หาว่าไอ้4ข้างล่างเนี่ย คูณกับเลขอะไรแล้วได้ใกล้เคียง 13 ที่สุด 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 ใช่ไหมคะ 4 คูณอะไรใกล้เคียงที่สุดคือ 4 คูณ 3 ตัวคูณของเราเลข 3 นั้นน่ะให้ไปใส่ไว้ข้างหน้านะคะ คือตอนนี้กลายเป็น 4 คูณ 3 ได้เท่าไหร่ล่ะคะ 4 3 12 ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ 13 ก็คือขาดอีก 1 ไอ้ 1 นั้นเราไปไว้ข้างบนนะคะ แบบนี้ เวลาเราจะเช็คก็คือเอาตัวล่าง 4 คูณ 3 ได้ 12 บวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ บวกเพิ่มอีก 1 กลายเป็น 13 ใช่ไหมคะ อันนี้คือวิธีการหาแบบอย่างรวดเร็วนะคะ เรามาลองดูข้อ 2 กันดีกว่า 2 2 ข้างล่างนะ คูณกับเลขอะไรแล้วได้ใกล้เคียง 19 ที่สุด 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 10 6 2 9 10 8 2 10 เป็น 20 20 เกินแล้วใช่ไหมใกล้เคียงสุดก็คือ2คูณ9ได้ 18 เลข 9 ไว้ตรงไหนล่ะ ตัวที่เราคูณได้ก็เอาไว้เลข2คูณ9ได้ 18 และเหลืออีกเท่าไหร่ ก็คือเหลือเศษเท่าไหร่ อีก 1 นะคะ 1 ตรงนั้นเราไปใส่ไว้ข้างบนแบบนี้ เวลาเราอ่านคำตอบนะคะ เราจะอ่านอย่างข้อ 1 เราจะอ่านว่าเศษ 13 ส่วน 4 จะเท่ากับ 3 เศษ 1 ส่วน 4 อย่างข้อ 2 ก็คือเศษ 19 ส่วน 2 จะเท่ากับ 9 ตัวเลขข้างหน้าอ่านแบบปกติอ่านเป็นจำนวนนับนะ 9 เศษ 1 ส่วน 2 นั่นเอง อย่างนั้นลองหาข้อ 3 ให้หน่อยนะคะว่าได้เท่าไหร่เอ่ย